มาด้วยสิ มาสิมิกกี้ พี่ลักกี้เดินมาคนเดียวแล้วนะ มาเลยมา รีบมาเร็ว ตรงนี้ปลอดภัยลูก เร็ว เห็นไหมมีนกด้วย เนี่ยนะพี่เขามองอ่ะ มาเร็วเร็ว <laughs> มาสิ มา มาตรงนี้ลูก มา เดินมาทางนี้ลูก เอาเอาเอาเร็ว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  เร็ว หงอคง เอาไปเร็ว ไปกับพี่เขาอะไม่ต้องเข้าบ้านเขานะ มาทางนี้มาทางนี้ ตรงนั้นมาถังขยะ มาทางนี้ ห่วงพี่ก็ห่วง ส่องเด็กก็อยากส่อง ว่าออกมาหรือยังก็ได้วิ่งหนีทัน โอ้โห วันนี้มิกกี้อยากเที่ยวแล้ว เมื่อวานไม่ได้เดินมาตรงนี้เลย อะเอาอะอะเดินมา เดินมา เร็วๆ มา มาลูกมา มิกกี้ครับ เดินมาลูก อ่ะส่องหน่อย ส่องอีกหน่อย ความไว้ใจ อ่ะเดินมา เดินมา โอ้โห อือหือ มาดมันดีจังเลย อ่ะเดินมาลูก อืม อ้าว มาบันเปิด มาตรงนี้นะ อ่ะเช็คหน่อย เช็คกลิ่นหน่อย กลิ่นมี มีแมวจรหรือเปล่า เรียกพี่ลักกี้อ่ะ พี่ลักกี้ มาเร็วๆ มาตรงนี้ดีกว่า มาเล่นกันตรงนี้แล้ว อืม อ่ะพี่ลักกี้ เอาละ เอาละ ระแวงนิดนึง คุณยายออกมาละ ไอ้นี่ยังเค้งเอ้งดูแล อืม ชอบจริงๆ ชอบจริงๆเลย Lucky Mickey นี่ อ่ะ ตัดภาพมาทางนี้หน่อย ว้าว หึ ว่าไหม เอาละวะ หูเรดาร์ละ จะออกมาหรือเปล่าวะ หึ ส่องบรรยายนิดยัง ทำหน้าที่หน่อยลูก หมู่บ้านนี้มีสิบหลัง ต้องส่องทุกหลังเลยนะ ขอให้ได้ส่งเถอะ เอา เอาไงดีวะ อ่ะ ตัดสินใจ เอาเดินมาทางนี้หน่อย มาส่องทางนี้อีกหน่อยนึง หลังสุดท้าย โอ้โห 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 มาด อื้อหือ สุดยอดเลยนะลูกเรา